อ่าทีนี้เดี๋ยวพระเจ้าขอเริ่มสร้างเกาะหน่อยดีกว่าเพื่อให้มนุษย์ขยายอาณาเขตส่วนเกาะนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะสร้างเป็นเกาะปีศาจแล้วกันเพราะมีตัวนี้ด้วยนะ มาแต่กำเนิดเลยโอเคเดี๋ยวขอสร้างเกาะนี้หน่อยเป็นเกาะปีศาจนี่ มันจะตีกันมาเองเหรอวะเฮ้ยไม่ตีกันเว้ยอยู่ด้วยกันได้เพราะฉะนั้นสร้างเลย สามหอคอยสามป้อมนะ อาร์ วี ดีกว่านะป้อม อาร์ วี อ่ะก็สวัสดีครับผมก็เข้าสู่เกม WorldBox God Simulator ตอนที่หนึ่งอ่านี่ก็เริ่มต้นมาในการสร้างเมืองเรียบร้อยแล้วให้บอทมันสร้างให้ผมไม่ได้สร้างเองหรอก <laughs> ให้โปรแกรมมันสร้างให้เพราะสร้างเองแล้วโอ้โหนานมากเลยกว่าจะจบกว่าจะสร้างเสร็จโอเคมาอันนี้เดี๋ยวจะทำเป็นเรื่องเป็นราวแล้วอันที่แล้วนี่ได้ลองแบบว่าลองเล่นเฉยๆนะครับลองระบบต่างๆนู่นนี่นั่นมีอะไรให้เล่นบ้างทีนี้เดี๋ยวลองเล่นแบบจริงจังแล้วอ่าสำหรับตอนนี้โอ้โหมีเกาะเยอะอยู่ระดับหนึ่ง เอออันนี้เอ้ยมีทองคำด้วยเออนี่เดี๋ยวผมจะลงทรัพยากรกันดีกว่า เดี๋ยวผมเร่งเวลาโลกให้ไปเร็วสุดเลยแล้วกันนะโอเคคือคูณห้านะที่เดี๋ยวผมจะลงทรัพยากรเลยดีกว่า เออลงพวก ทองคำตรงเนี้ยอะไรงี้ทองคำลงไปเลย แล้วก็โลหะลงมา ให้มนุษย์ได้สร้างนะครับอารยธรรมแล้วก็เหล็ก เหล็กนี่เหล็กลงไปลงเอ้ยหิน หินไป โอเค จากนั้นเดี๋ยวจะสร้างเกาะมาเกาะหนึ่งดีกว่าหรือว่ามนุษย์มันก็ไม่นี่อยู่แล้วนี่หว่าตอนแรกคิดว่าจะสร้างเกาะแล้วแบบว่ามนุษย์มันจะเอ่อ ไปแบบยังไงอะ ไปเอาทรัพยากรจากที่นั่นมาแล้วก็มาสร้างที่เมืองตัวเองเนี่ยคือมันไม่ใช่นะครับคือแบบว่าต้อง สร้างที่เกาะนั้นเลยอ่าเมืองนั้นมันจะพัฒนาพัฒนาไปเอง โอเคประมาณนี้ดีกว่า สำหรับลงทรัพยากรนิดน้อยนิดพอเดี๋ยวค่อยลงเพิ่มมันได้ โอเคจากนั้นผมจะลงสี่เผ่าพันธุ์เลยนะเผ่าพันธุ์ละหนึ่งเกาะเดี๋ยวรอดูก่อนคือเอลเนี่ยถ้าที่ลองเล่นมานะเอลเป็นเผ่าพันธุ์ที่ขยายอาณาเขตได้เร็วมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเลือกให้เอลเป็นเกาะที่เล็กสุดเลยกันคือเกาะนี้ เอลคือเป็นเผ่าที่น่ากลัวมากอะ คือแบบ แป๊บเดียวแม่งแบบว่า ขยายเผ่าพันธุ์แบบโคตรใหญ่อันนี้ลงไปสิบเผ่าแล้วเผ่าพันธุ์ละสิบตัวแล้วกัน สิบตัว โอเคจากนั้นมนุษย์ผมให้เกาะใหญ่สุดเลยแล้วกันเพราะมันเผ่าพันธุ์ที่คิดว่ากากที่สุดแล้ว <laughs> เท่าที่เล่นมา
Dwarf. Dwarf.
สิบตัว โอเคโอ้โหเกาะนี้ผมว่าอยู่ไม่ได้ว่ะ ไอตัวนี้มันโหดมากเฮ้ยแต่ว่าเราจะลบเราจะลบมันทิ้งก่อนเดี๋ยวลบมันทิ้งก่อนขออนุญาตลบนะครับ ขอลบทิ้งก่อนนะเออเพราะว่าอยู่ไม่ได้เพราะว่าส่งลงไปทีแล้วก็ตายหมดอันนี้เป็นเกาะคนแคะดีกว่าคนแคะคนแคะ คือตัวเนี้ยคือมันเป็นเดี๋ยวคอยดูนะผมไม่แน่ว่าเกาะเนี้ยจะล่มสลายได้เลย เพราะว่าแบบว่าแป๊บเดียวมันก็แบบ <laughs> สร้างอาณาเขตแบบตัวนี้เกิดมาทำลายหมดเลย หรือเราต้องลงเป็นหญ้าวะเออโอเคมันสร้างไงเนาะโอเคสร้างได้ละคิดว่าต้องลงเป็นหญ้า โอเคทีนี้เหลือเผ่าพันธุ์ยักษ์ครับ อืมเผ่าพันธุ์ยักษ์ลงเกาะนี้เลยแล้วกัน สิบตัวเหมือนกัน โอเคก็เริ่มสร้างเผ่าพันธุ์แล้วตอนนี้ อ่าทีนี้เดี๋ยวพระเจ้าขอเริ่มสร้างเกาะหน่อยดีกว่าเพื่อให้มนุษย์ขยายอาณาเขตส่วนเกาะนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะสร้างเป็นเกาะปีศาจแล้วกันเพราะมีตัวนี้ด้วยนะ มาแต่กำเนิดเลยโอเคเดี๋ยวขอสร้างเกาะนี้หน่อยเป็นเกาะปีศาจนี่ มันจะตีกันไปเองเหรอวะเฮ้ยไม่ตีกันเว้ยอยู่ด้วยกันได้เพราะฉะนั้นสร้างเลย สามหอคอยสามป้อมนะ อาร์ วี หรือเปล่าเนี่ยป้อม อาร์ วี <laughs> โอเคจากนั้นเดี๋ยวผมตรงนี้ผมจะสร้างเป็นขั้วโลกเหนือดีกว่าขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้อ่าดินแดนแห่งความเย็นน้ำแข็งอาร์กติกอ่า ไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขั้วโลกเหนือ ดินแดนแห่ง โลกหิมะอ่าทีนี้ไอตัวนี้ด้วยดีกว่า ปั้นมนุษย์หิมะเว้ย นี่อุ้ยมันมันตีเพนกวินผมตายหมดเลยชิบหายแล้ว เพนกวินลุมจิกเร็ว โอ้ โอ้ย ตีเพนกวินผมตายหมดเลย ไม่เป็นไร มันสัตว์หิมะมีแค่นี่ตัวเดียวถ้าลงหมีมันจะกัดกันตายไปเนี่ย มดหิมะเหรอ มดน้ำเงิน โอ้ โอเคตอนนี้ก็เดี๋ยวเกาะนี้ก็แบบน่าจะพอแล้วล่ะขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้เหรออืมไม่ต้องมีหรอกมั้งขั้วโลกใต้เนี่ย อันนี้มีดินแดนไฟแล้ว มีปีศาจใครจะมายึดครองนี่ต้องใช้พละเอ่อกำลังพลขั้นสูง โอเคตอนนี้มนุษย์ก็สร้างไปเรื่อยๆแล้ว อ่าอันนี้ก็เริ่มทรัพยากรเริ่มร่อยหรอเดี๋ยวเพิ่มให้หน่อยดีกว่า มีทองคำเหรอเดี๋ยวลงเพิ่มให้มันก่อน เอ่อไหนวะ ทองคำ แล้วก็หิน หินนี่มีเยอะแล้วนะเอาเหล็กดีกว่า ชุบนี่เลยลงไปเลย สุดยอดจริงๆไหนดูเอลหน่อย เอลนี่เป็นเผ่าพันธุ์ที่ค่อนข้างน่ากลัวเดี๋ยวคุณคุณคอยดูนะไปเรื่อยๆนี่คือมันจะเป็นเผ่าพันธุ์ที่ครองโลก <laughs> เพราะว่าเท่าที่เล่นมาหลายๆหลายๆ save เนี่ยคือเอลเนี่ยคือโคตร โคตรยิ่งใหญ่ ขนาด nerf ไปหลายรอบแล้วนะ ยังแบบยังยิ่งใหญ่อยู่โอเคทีนี้เดี๋ยวผมจะสร้างเกาะเพิ่มให้มันแบบว่า มีการเพิ่มอาณานิคมเนี่ยตรงนี้เลยตรงนี้เลย เผื่อใครจะมาขยายอาณานิคม ซึ่งเป็นเกาะก็ถ้าเกิดสังเกตได้ว่าเกาะไหนที่ผมสร้างเองก็จะเป็นเกาะรูปร่าง <laughs> แบบนี้นะครับ <laughs> แล้วก็กินกันไปเรื่อยๆกินเนื้อที่กันไปอ่าเห็นไหม โอ้ดูไหนดูสองคนดูยักษ์หน่อยดิยักษ์ไหวไหมคือเอ้ยอันนี้คนแคะคนแคะเนี่ยต้องรับรับบทกับเออต้องตีกับพวกไอ้นี่เว้ยเอ่อพวก แรดอะไม่รู้มันจะมันจะสปอนมาเรื่อยๆ นี่ลงเหล็กเพิ่ม ลงก้อนหิน ให้มันได้ไป วิวัฒนาการอ่าไม่ใช่วิวัฒนาการเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรต้องเรียกว่าการ เอ่อนั่นแหละวิวัฒนาการแหละมั้งอืม โอเคเกาะนี้ก็มีปีศาจเต็มเลยนะใครจะยึดนี่ต้องมาดีๆ เฮ้ยคือปูกินกระต่ายเลย โอ้มีการประกาศสงครามมาแล้วครับตอนนี้ ไหนดูซิไหนดูซิ โอ้มีการรบกันกับเกาะนี้แล้วเกาะนี้อ่ะ อืมเมื่อกี้เมืองอะไรไหนดูประวัติศาสตร์หน่อยสิ สีฟ้าก็คือเมืองมนุษย์เด้อเมืองมนุษย์ประกาศสงครามกันแล้วนั่นล่ะเดี๋ยวก็รอดูเลยรอมีเรือเมื่อไหร่มันจะมีการบุกกันเกิดขึ้นนะ แน่นอน โอ้นี่เกาะนี้มีแรด นี่เกาะนี้น่ากลัวมากเดี๋ยวผมขอย้ายพื้นที่เกาะนี้หน่อย ให้มันใหญ่ขึ้น เอ่อต้องเป็นพื้นที่ forest เหรอหรือว่าพื้นที่ธรรมดาวะ ชึบไหนไหนไหนขอย้ายหน่อยดิอ่า ขยายเข้ามาหน่อยนี่ค่อยๆกินพื้นที่มาเรื่อยๆให้มันเกาะมันใหญ่ขึ้นคือเกาะนี้เป็นเกาะที่น่ากลัวกว่าเกาะผีอีกนะ เพราะแรดนี่คือแบบฆ่ากระจุยเลยตอนที่ผมเล่นมาเนี่ย มาครับ ไปเลย ทีนี้ก็เดี๋ยวลงทรายเลยลงทรายเลยอ่านี่ ลงไปยาวๆเฮ้ยมีการจุดพลุมีการประกาศเอ่อเจรจาสันติภาพครับ อืม กับเมืองสีส้ม โอ้ตรงนี้ก็เริ่มนะ วิทยาการเริ่มก้าวหน้าครับเกาะเอล เดี๋ยวอีกหน่อยน่าจะมีเรือมั้งอ้าวราชาตายแล้วมีราชาองค์ใหม่มาอ่า โอ้โหเมืองมนุษย์คิดว่าครั้งนี้นี่จะเป็นเมืองที่มนุษย์